สวัสดีครับสมาชิกชาว Droidsans นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องเจ้า Xperia X10 mini Pro นะครับผมโดยเจ้า X10 mini Pro นี่ก็เป็นฝาแฝดของตัว X10 mini นะครับผม เดี๋ยวมาดูแพ็กเกจกันก่อนครับว่าในกล่องเขามีอะไรบ้าง ก็มี สายชาร์จหูฟัง แล้วก็สาย Data นะครับ เรามาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ รูปร่างหน้าตานี่ค่อนข้างจะเล็กกระทัดรัดนะครับผมแล้วก็ หน้าจอนี่มีความกว้างอยู่ที่ 2.6 นิ้วนะครับผมแล้วก็เป็นจอ capacitive ด้วยนะครับผมถือว่าเป็น Android ที่มี ขนาดเล็กสุดแล้วครับตอนนี้นะครับผมทั้งตัวเครื่องแล้วก็ขนาดของจอนะครับผมแล้วก็ นะครับด้านล่างก็จะมีแค่ปุ่มแค่3ปุ่มคือปุ่มเมนูปุ่ม Home ปุ่ม Back นะครับผม ด้านขวาของเครื่องก็จะมีปุ่ม Volume Rocker นะครับผมควบคุมเสียงนะครับผมแล้วก็มีปุ่ม Camera Shutter นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น ไมโครโฟนสนทนานะครับผมแล้วก็มีช่องร้อยสาย สอดคล้องคลอครับผมแล้วก็ ช่อง Micro USB Port ด้านบนก็จะมีช่อง 3.5 แจ็คหูฟังนะครับผมแล้วก็มี ปุ่ม power แล้วก็ปุ่มล็อก นะครับผม ด้านหลังก็จะเห็นว่ามีช่องลำโพงนะครับผม แล้วก็มีส่วนของ กล้องขนาด 5 ล้านแล้วก็เป็น auto focus นะครับผมแล้วก็มี LED flash สามารถใช้เป็นไฟฉายได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองวิธีการแกะฝาหลังคืองัดเลยนะครับ งัดเลยนะครับเห็นว่าจะมี ช่องใส่ซิมการ์ดอยู่ตรงนี้ช่องแบตเตอรี่แล้วก็มีช่องของ micro SD อยู่ตรงนี้นะครับกดให้มันเด้งออกมาได้ เดี๋ยวมาดูในส่วนของหน้าตาของ คีย์บอร์ดกันบ้างครับผมมีเป็น QWERTY คีย์บอร์ด4แถวนะครับ ก็ปุ่มก็ขนาดพอดีครับกดง่ายแล้วก็ตอบสนองใช้ได้ทีเดียวนะครับผมไม่รู้สึกว่ามันลึกหรือว่าอะไรแบบมันปุ่มมันนูนพอประมาณครับใช้ได้พอดี แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะครับผมนะครับตัวนี้คือ Timescape UI บน X10 mini Pro นะครับผมซึ่งจะเหมือนกับ X10 mini คือจะเป็นลักษณะที่ว่า มี shortcut button อยู่ที่มุมทั้ง4ครับอย่างเช่นปุ่มของ Contact ผมก็จะมี Contact ขึ้นมานะครับ แล้วก็ Music อย่างเงี้ยนะครับผม ก็จะเป็นของ Message แล้วก็ในส่วนของ Dialer นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ widget บนหน้าจอเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะนี้คือ หน้าหนึ่งจะใส่ widget ได้ชิ้นเดียวนะครับผมแล้วก็ นะครับจะเลื่อนไปมานะครับ ในกรณีที่เราต้องการ add widget เพิ่มเนี่ยไม่สามารถจะไปแตะ ค้างที่หน้าจอได้นะครับผม นะครับมันไม่สามารถจะแตะค้างได้เราต้องกดเมนู ครับผมนะครับกดเมนู แล้วเปลี่ยน wallpaper อะไรไอคอนหรือ add widget ตรงนี้นะครับผมนะครับ widget ครับเพิ่มใหม่ ลองดูสมมติเพิ่มในส่วนของTask Manager เข้าไปนะครับ มันจะเพิ่มมาอีกหน้าหนึ่งเลย นะครับผมเรากด back มาก็จะเห็นว่าเนี่ยครับ คือแต่ละหน้าจะมี widget แค่1ชิ้น เท่านั้นนะครับผมแล้วก็เหมือนกับหน้าจะเพิ่มมาได้เรื่อยๆครับผมแต่ก็ลำบากต้อง scroll กลับไปกลับมานะครับผม นะครับหน้าหลัง นี่หน้าแรกสุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ นะครับ UI ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าถ้าเกิดเราผลักขึ้นจากหน้าไหนก็ตามนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Shortcut Application นะครับผมนะครับ แอปทั้งหมดที่ลงไว้นะครับ นะครับทั้งหมดเลย นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามัน ลองใช้แล้วมันยังไม่คุ้นนะครับผมแล้วก็เลยแบบเอ๊ะลองไปเปลี่ยนไปใช้ตัว AW Launcher แทนดูนะครับเดี๋ยวลองใช้ดู AW Launcher นะครับผมนะครับ ก็บอกว่าเฮ้ยมันก็ สามารถทำตัวเป็น เหมือน Android ปกติได้นะครับผมก็คือนี่ครับ สามารถจะ แปะวิดเจ็ตเข้าไปได้ นะครับ โยกย้ายได้ปกติ นะครับผมนะครับจะเหมือนเป็น Android ปกติเลยนะครับ ซึ่งจอขนาด 2.6 นี่ ตอนแรกอาจจะดูว่าเล็กครับแต่พอใช้งานไปแล้วรู้สึกเอ้ยมันก็สะดวกดีสามารถใช้งานนิ้วเดียวได้ นะครับใช้มือเดียวแล้วก็ใช้นิ้วโป้งนิ้วเดียวในการ control ได้ทั้งหมดเลยครับผม <coughs> และส่วนของคีย์บอร์ดล่ะมันสะดวกไหมเดี๋ยวลองดูนะครับผมว่าสมมติว่าเราลองใช้ตัว ผมตอนนี้ผมลองใช้ตัว 9420 Thai คีย์บอร์ดอยู่นะครับผมก็จะเห็นว่าเนี่ยครับ แล้วคีย์บอร์ดก็เต็มแล้วก็ ผมถือว่าพิมพ์ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับแล้วก็ อาจจะรู้ว่าคีย์บอร์ดมันตัวเล็กแต่ว่าพอเราพิมพ์ปรากฏว่า มันก็ สามารถพิมพ์ได้ปกติครับผม นะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าจะกดผิดบ่อยหรืออะไรอย่างนี้ก็ ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าสะดวกดีครับเป็นเครื่องเล็กๆและส่วนของพวกแอปต่างๆนี่ก็ อาจจะมองว่าจอมันไม่มาตรฐานจอมันตกเป็น QVGA แล้วแอปต่างๆมันเล่นได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองดูบางเกมก่อนนะครับผม อย่างเช่นตัว Forte Bird นี่นะครับ ตัวนี้เกมพวกนี้มันก็เหมือนกับว่าเขียนโค้ดมาค่อนข้างจะ support ครับผมก็ไม่มีปัญหาเรื่องการ crop ของหน้าจอที่แบบว่าตัวเกมจะเห็นแค่บางส่วนของจอภาพเท่านั้นครับตัวนี้ก็ถือว่าปกติเล่นได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็บางแอปอย่างเช่นพวกทวิก้าพวก อะไรนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับผมนะครับ ปัญหาเรื่องจอตกขนาดผมว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่เท่าไหร่ เพราะแอปส่วนใหญ่ที่พัฒนาขึ้นมาช่วงหลังๆนี้เขาจะ support ในส่วนของ Multi Resolution ไว้แล้วนะครับผม นะครับ การใช้งาน Gmail ความลื่นไหลของ OS ก็ถือว่า ดีทีเดียวนะครับผม เพราะ CPU นี่เป็นตัวเดียวกับ ซึ่งเป็นตัวเดียวกับ Qualcomm A88 ครับผม แล้วก็มีกราฟิกด้วยครับ มี GPU ด้วยนะครับผม นะครับ แอปบางตัวอย่างนี่ครับ ตอนนี้ลอง test Ping Chat อยู่นะครับผมเนี่ยครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ Ping Chat นะครับ หรือว่า เกมหนักๆหน่อย อย่างเช่นพวก Super Famicom หรือว่า PlayStation ก็ยังพอเล่นได้นะครับผม แต่ว่าตัว PlayStation นี่จะมีอาการกระตุกหน่วงๆ แต่ถ้าเกิดเป็นส่วนของ Super Famicom นี่ เล่นง่ายมาก เพราะว่ามีคีย์บอร์ด เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ครับมันมีคีย์บอร์ด แล้วก็ เวลาควบคุม ในเกมนี่ค่อนข้างจะสะดวกทีเดียว นะครับ คือเล่นเกมได้สะดวกกว่าพวกเครื่องที่ไม่มีคีย์บอร์ดเยอะพอสมควร ถ้าเป็นพวกเกม emulator นะครับ โดยรวมก็ถือว่าน่าพอใจนะครับ เป็นเครื่องที่แบบว่า ถือว่าเอามาเจาะตลาด แบบว่าผู้ที่ชอบเครื่องเล็กๆ พกพาสะดวกครับผม ผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะ มันก็ตอบโจทย์ได้ เป็น Android ได้ เครื่องหนึ่งเป็น Android ที่ดีเครื่องหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ อย่างเช่น รู้สึกว่าไอ้ไฟแฟลชนี่ก็ใช้สะดวก เพราะว่ามันมีพวก widget กดแล้วก็เนี่ยครับไฟแฟลชสว่างทันทีนะครับ ก็รู้สึกว่ามีอะไรที่แบบว่าบางทีเครื่องใหญ่ก็ไม่มี แล้วก็ CPU ก็ถือว่าทำงานได้เร็วนะครับผม นะครับ ยังไงถ้ามีคำถามอะไรก็ฝากไว้ได้นะครับผมยังไงผมขอจบ review แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ